หนูนา
ค่ะ
เต๋าคชาและ Singular
มามามายังไม่หมดเพียงแค่นี้พี่เอก
มาเลยครับมาเลยครับโอ้โหแน่นเวทีแน่นเวที
บอกเลยว่าวันนี้สยามมีสะเทือน โอ้โห อ่ะ
อันนี้แค่สองแค่สองเวทีนะยังเหลืออีกหนึ่งเวที
สองเวที เวทีต่อไปนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับวีเจอูและวีเจพิตต้านะคะและศิลปินจาก Adrenaline Step ค่ะอีโบลาลอมซอนิกไดยาโมโยทีเพลย์บอย
เวทีต้องร็อกมันๆโยกหัว
ยกหัวเอาแบบสาดเลยอะดรีนาลีนหลั่งออกมาเลย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญทุกท่านเลยครับ
มาเลยค่ะ
เชิญเลยฮะ มาเลยครับ อ่ะ
เป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะ
ใช่เราต้องบอกว่านี่นะครับผมบนเวทีนี้คือศิลปินแค่บางส่วนเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่ากว่าร้อยชีวิตครับในงาน vmf ของเราและแน่นอนนะครับในช่วงนี้เราต้องขอเชิญผู้บริหารสองท่านด้วยกันที่มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งเลยที่ทำให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
vmf ของเราเกิดขึ้นมาได้นะครับ
ค่ะ
ขอเชิญนะครับผมทางด้านของคุณศรีรัตน์หงสวัสดิ์นะครับตัวแทนผู้บริหารจากบริษัท เอ พี Honda ครับและคุณอารยาจิตตโรภาสครับผู้บริหารนะครับของ
ค่ะ
siam center สยามดิสคัฟเวอรี่นั่นเองเชิญเลยครั
เย้ขอให้เชิญเลยค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
เรียนเชิญตรงกลางเลยครับ
เชิญตรงกลางเลยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แน่นอนนะคะว่างานดีๆแบบนี้คงจะเกิดขึ้นไม่ได้นะคะถ้าหากว่าขาดผู้สนับสนุนที่น่ารักของเรานะคะ
ก็
เป็นไงคะพี่เอก
ขออนุญาตนะครับอย่างนี้ครับต้องบอกนิดนึงอ่าพวกเราฟังนิดนึงเนื่องจากวันนี้นะครับผมขอต้องขออนุญาตนะฮะขออนุญาตนะครับของคุณทางด้านคุณศิลาและคุณอารยาด้วยนิดนึง
ค่ะ
นะเป็นตัวแทนนะครับของทางหม่อมราชวงศ์รุจยารักษ์อาภากรนะครับก็รักษาการผู้จัดการทั่วไปนะครับของชนวีไทยแลนด์ของเรานะฮะต้องขอบอกเลยนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
งานนี้ครับรถจักรยานยนต์ Honda Presents V Music Festival at สยามเทศกาลดนตรีแบบขั้นบันไดปิดสยามสามเวทีเนี่ยนะครับเราได้รับการสนับสนุนนะฮะอย่างดียิ่งเลยจากรถจักรยานยนต์ Honda นะครับโดยบริษัท เอ พี Honda จำกัดนะฮะขอเสียงปรบมือด้วยก่อนแล้ว และแน่นอนนะครับเรามากันที่นี่สามเวทีทั้งที่พาร์คพารากอนนะครับทั้งที่สยามดิสคัฟเวอรี่นะครับแล้วก็อะดรีนาลีนสเต็ปฝั่งตรงข้าม
ค่ะ
ขอบคุณสถานที่แห่งนี้นะครับขอบคุณคุณอารยาและผู้บริหารนะครับจากสยามทุกคนเลยอ่ะขอเสียงดังๆกับสยามด้วย
ขอบพระคุณค่ะ
ที่สำคัญครับเราขอยืนยัน
อืม
ว่าเราจะยังคงตั้งมั่นนะครับในการที่จะสร้างปรากฏการณ์แบบนี้
ค่ะ
ให้กับทุกๆคนต่อไปอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่างานนี้เราถือว่าเราจัดงานใหญ่ขึ้นมาเพื่อที่จะมอบให้กับเด็กหยามเลย
ใช่แล้ว
เด็กสยามโดยเฉพาะเลยนะครับโอเคเพราะฉะนั้นในลำดับนี้นะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญทางด้านของคุณศรีรัตน์หงสวัสดิ์นะครับในฐานะตัวแทนนะฮะของผู้บริหารของบริษัท
ค่ะ
เอ พี Honda จำกัดกล่าวอะไรนะครับกับเด็กสยามทุกๆคนในงาน vmf ของเราวันนี้ครับเรียนเชิญครับ
เชิญค่ะ
ค่ะ ก็ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เราในนามตัวแทนจากรถจักรยานยนต์ฮอนด้านะคะ รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่มาร่วมกิจกรรมดีๆในวันนี้นะคะ ได้พบหน้าน้องๆวัยรุ่นนะคะ ที่เรามานอกกรอบกันนะคะ เราจะมาสนุกกับเทศกาลดนตรีในวันนี้นะคะ ให้เต็มที่ สอง วันนะคะ กับเทศกาลดนตรีในวันนี้นะคะ ยังไงขอให้ทุกท่านสนุกสนานกับกิจกรรมในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอขอบคุณคุณศรีรัตน์หงสวัสดิ์นะคะตัวแทนผู้บริหารนะคะจากบริษัทเอพีฮอนด้าจำกัดด้วยนะคะและตอนนี้เราจะมาร่วมกันทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะขอมือหน่อยแล้ว เอาล่ะตอนนี้เราจะมาเคาน์ดาวน์พร้อมๆกันนะคะ พร้อมไหมคะช่วยกันเคาน์ดาวน์ไหมคะตั้งแต่ ห้า สี่ สาม สองหนึ่งเย้ และนี่ก็คือปรากฏการณ์ทางดนตรีนะคะที่เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะกับการปิดสยามถึงสามเวทีค่ะกับงานรถจักรยานยนต์ Honda Presents V Music Festival at สยามค่ะเทศกาลดนตรีแบบขั้นบันไดนะคะปิดสยามสามเวที
เย้เอาละครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกันนะฮะเพื่อความยิ่งใหญ่กันนิดนึงนะครับอ่าเดี๋ยวเราจัด
ค่ะ ค่ะ
blocking พื้นที่กันหน่อยนะครับเชิญผู้บริหารของเราตรงกลางเลยนะครับสองท่านนะครับนิดนึงนะครับ
ได้เลย ค่ะ
ศิลปินของเราเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
นี่ ทั้งสามเวทีเลย ขอเสียงชาว Unblock Step หน่อยเร็ว ชาว Fun Step อยู่ไหนขอเสียงชาว Fun Step หน่อยเร็ว แอลินาเล
เย้ อยู่นี่
เพียบเลยเอ นี่คือเทศกาลดนตรีครั้งยิ่งใหญ่นะครับครั้งแรกนะฮะในการปิดสยามสามเวทีนะครับโดยรถจักรยานยนต์ Honda Presents V Music Festival นะครับ เราอยู่กันนะฮะตลอดทั้งสองวันเลยวันนี้วันแรกนะครับแล้วก็พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะฮะ เรียกว่าศิลปินจากทุกค่ายทุกสังกัดนะครับกว่าร้อยชีวิตนะฮะ มาเจอเจอกันระเบิดความมันกันนะครับในงานนี้เรียกว่าสนุกและมันกันแบบขั้นบันไดนะฮะสัญลักษณ์นะครับของ siam center ของเรานะครับ ใครมองไม่เห็นครับใครมองไม่เห็น เอ่อชะโงกหน้ามาครับ เห็นทุกคนไหมครับ อ่าส่วนเวทีนี้เดี๋ยวมันกันต่อกับตู่ภพธร อยู่ตรงนี้แล้ว
เรียบร้อยนะคะ
อ่าขอเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่งกับทุกท่านบนเวที
ขอขอบพระคุณนะศิลปินทุกๆท่านเลยนะคะจากทุกๆค่ายด้วยนะคะที่มาร่วมกันสร้างปรากฏการณ์ทางดนตรีให้กับ พวกเราทุกคนในวันนี้
สุดยอดเดี๋ยวตามไปเจอเจอกับพวกเราได้อีกสองเวทีด้วย
มีเวทีฟันสเต็ป
อยู่สยามดิสคัฟเวอรี่